โอ้โหเช้ามามุมกาแฟของน้าเล็กอยู่กับธรรมชาติ ดอกไม้สวยๆดอกพวงแก้วหรือว่า มังกรคาบแก้วฮะ สวยงามจริงฮะ เนี่ยยิ่งจัดเป็นซุ้มแล้ว เริ่มสวยงามแล้วฮะ ปี65ดอกไม้สวยๆดอกพวงแก้ว ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้เช้าๆก็ บรรยากาศมุมกาแฟกับธรรมชาติฮะ ดอกไม้สวยๆ เห็นไหม เทพมิตรทำร้านไว้แล้วก็โอ้โหดูดอกสวยงามเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวจะต่อไปนี่ถ้าเต็มร้านตรงนี้เนี่ยโอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ มาจิบกาแฟกันฮะ บรรยากาศยามเช้าฮะนะ วันนี้นะเล็กก็มีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันฮะ เรื่องราวที่ ถือว่าหลายๆคนก็คงคุ้นเคยกันดีฮะ เกี่ยวกับ เรื่องภายในของตัวของเราเองนี่แหละเราไม่ต้องไปมองคนอื่นให้เยอะนะ เราเคยหรือเปล่าฮะ ที่เรา รู้สึกว่ามัน ตัวเองมันด้อยค่าตัวเองมันไม่มีค่าตัวเองมันไม่เหมือนคนอื่นไม่เหนือเท่าคนอื่น นะ อยากให้คนอื่นยอมรับตัวเรา แต่ทำไมตัวเรามันถึงด้อยกว่าคนอื่น เพราะเราไปเปรียบเทียบคนอื่นไง และเราไม่เคยที่จะใส่ใจตัวเองไม่เคยที่จะยอมรับตัวเองเลยว่าเรามีความเก่งเรามีความดีเรามี สิ่งที่พอเพียง เราชอบไปเปรียบเทียบคนอื่น ว่าเราด้อยกว่าคนอื่น นี่แหละ คือจุดด้อยของเรา ถ้าเราไม่ รู้สึกว่า ไม่ยอมรับตัวเอง ไม่มีความพอใจในตัวเองไม่มีความรักในตัวเอง มันก็ทำให้เรา เกิดเป็นคนที่มีความขาดแคลนไงฮะ พอเราเริ่มขาดแคลนเราก็พยายามที่จะแสดงออกว่า เราอยากได้ จากคนอื่นอยากได้การยอมรับอยากได้การชมเชยอยากได้การ ชื่นชมจากคนอื่น ทั้งที่ เราไม่เคยที่จะชื่นชมตัวเองเลยไม่เคยยอมรับตัวเองเลย เพราะฉะนั้นการแสดงออกทุกอย่างมันก็มาจาก ภายในของเราทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่นะ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนดูว่า ถ้าเรายอมรับตัวเองเราชื่นชมในตัวเองนะ เชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะ ไม่พยายามแสดงออกถึงความขาดแคลน ที่จะไปขอ การยอมรับจากคนอื่น ขอคำชื่นชมจากคนอื่น ขอความสุขที่ได้จากคนอื่น ถ้าเรามาเปลี่ยนตัวเอง พัฒนาตัวเองนะมองจากภายในตัวเอง ว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่าตัวเรามีความสามารถ ตัวเรามีสิ่งดีๆอยู่ ทุกอย่างมันก็จะแสดงออกมาจากภายในนะ ว่า เราพร้อมที่จะให้พร้อมที่จะแบ่งปัน นะพร้อมที่จะทำอะไรดีๆออกมาอีกเยอะ โดยที่ไม่เคอะไม่เขินไม่เกรงกลัวไม่ แบบว่า ไม่เหนียมอายนะ มีความรู้พร้อมที่จะแบ่งปันมีความสุขพร้อมที่จะแบ่งปันนะ มีความรู้พร้อมที่จะให้คนอื่น นี่แหละการรู้จักคุณค่าของตัวเอง รู้ยอมรับในตัวเอง มันก็ทำให้สิ่งที่เราแสดงออกมาเนี่ย มันล้วนมีคุณค่า เคยเห็นไหมหลายๆคนเนี่ย พยายามอวดร่ำอวดรวยอวด ให้คนอื่นเห็นว่า ตัวเองรวย อันที่จริงมันเหมือนกับ ตัวเขานั้นมันขาดแคลนนะ หรือบางคนพยายามโม้ว่าตัวเองมีความรู้เก่งกาจอย่างนั้นอย่างนี้ แสดงว่าตัวเองเขานะ ขาดแคลนหรือว่าไม่ได้ยอมรับในตัวเองเลยอยากให้คนอื่นมาชื่นชม นะ ถ้าเราอยากจะให้คนอื่นชื่นชมอยากจะให้คนอื่นยอมรับ เราจะต้องยอมรับตัวเองก่อนชื่นชมตัวเองก่อนนะขอบคุณตัวเองก่อน นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตามมา สำหรับวันนี้น้าเล็กก็แบ่งปัน เล็กๆน้อยๆนะเรื่องของการยอมรับในตัวเอง ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ